เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพลังงานในแต่ละวันของเรานี่มันต่างกันจังเลย
ใช่ค่ะ บางวันก็รู้สึกดีดี แต่บางวันนี่แบบเพลียทั้งวันเลยนะคะ
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลเรื่องการนอนหลับกันหน่อยครับ เพราะมันเป็นกุญแจสำคัญเลย จากข้อมูลหลาย ๆ ที่ที่เราไปดูมา
ค่ะ เราจะมาดูกันตั้งแต่เรื่องวงจรการนอนหลับว่ามันเป็นยังไง นาฬิกาชีวภาพในตัวเรา
อ๋อที่ควบคุมเราอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกฮอร์โมนสำคัญสำคัญอย่าง growth hormone เมลาโทนิน แล้วก็เรื่องการงีบ ท่านอนต่างๆ ด้วย
โห ครบเลย
ค่ะ คือเราจะกลั่นเอาแต่เนื้อๆให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าทำไมนอนดีๆ เนี่ยมันถึงเปลี่ยนวันของเราได้เลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่วงจรการนอนก่อนเลย ที่บอกว่าซับซ้อนนี่มันยังไงนะครับ คือเราไม่ได้หลับยาวไปเลยทีเดียวหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ การนอนของเรามันเป็นรอบๆ วนไปเรื่อยๆ ตลอดคืนเลยนะคะ
โอ้ เป็นรอบ
ค่ะ แต่ละรอบก็จะมีทั้งช่วงหลับตื้นหรือ non REM สลับกับหลับลึก อันนี้ก็ non REM เหมือนกัน
หลับลึกนี่สำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง สร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ หลั่ง growth hormone เยอะที่สุดก็ช่วงนี้แหละค่ะ
โกรทฮอร์โมนนี่เอง ตัวช่วยฟื้นฟูร่างกาย งั้นถ้าเรานอนไม่พอแบบว่าไปไม่ถึงช่วงหลับลึกบ่อยๆ นี่แย่เลยสินะครับ
แย่เลยค่ะ ร่างกายก็ซ่อมแซมไม่เต็มที่
แล้วช่วง REM ล่ะครับ ต่างกันยังไงกับ non-REM
ช่วง REM หรือ Rapid Eye Movement เนี่ยสมองจะกลับมาทำงานคึกคักเลยค่ะ เกือบเหมือนตอนตื่นเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ตาจะกลอกไปมาเร็วๆ ช่วงนี้แหละที่เราฝัน แล้วก็สำคัญมากกับการจัดระเบียบความจำเรื่องอารมณ์ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การที่วงจรมันมีครบทั้ง non REM และ REM ในแต่ละคืน ก็เลยจำเป็นมากๆ ทั้งกับร่างกายแล้วก็สมองเลยค่ะ
ชัดเจนครับ ไม่ใช่แค่ว่านอนนานเท่าไหร่ แต่ต้องให้ครบวงจรด้วย ทีนี้เรื่องนาฬิกาชีวิตที่เราได้ยินบ่อยๆ มันมาเกี่ยวกับการนอนยังไงครับ เกี่ยวกับแสงแดดโดยตรงเลยไหม
เกี่ยวเต็ม ๆ เลยค่ะ นาฬิกาชีวิตหรือ circadian rhythm เนี่ย มันเป็นเหมือนระบบในตัวเรานะคะ ที่คอยบอกว่า เออ ตอนนี้ตื่นนะ ตอนนี้ง่วงนะ
ครับ
โดยมีแสงสว่างเป็นตัวคุมหลักเลย พอตกเย็นแสงน้อยลง ร่างกายก็จะเริ่มสร้างเมลาโทนินออกมา
ฮอร์โมนง่วงนอน
ใช่ค่ะ ทำให้เรารู้สึกง่วง ดังนั้นการที่เราไปเจอแสงจ้าๆ ตอนกลางคืน โดยเฉพาะแสงสีฟ้าจากมือถือจากจอนี่แหละค่ะ
โดนกันทุกคนเลย
ก็จะไปรบกวนกระบวนการนี้เต็มๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องดวงจันทร์อันนี้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนนะคะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องแสง งั้นคำถามสำคัญเลยสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ย ควรจะนอนกี่ชั่วโมง ถึงจะเรียกว่าพอดีครับ แบบจริง ๆ จัง
โดยทั่วไปนะคะก็จะบอกกันว่า 7-9 ชั่วโมงค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันก็ต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ
ๆ อืม ไม่เท่ากันเป๊ะ
ค่ะ สิ่งสำคัญกว่าตัวเลขเป๊ะๆ อาจจะเป็นความสม่ำเสมอมากกว่า คือเข้านอนตื่นนอนเวลาเดิมๆ แล้วก็ดูว่าตื่นมาเรารู้สึกสดชื่นไหม อันนั้นสำคัญกว่าค่ะ
ๆ ความสม่ำเสมอ แล้วก็ความรู้สึกสดชื่นตอนตื่น แล้วการงีบล่ะครับ งีบระหว่างวันบางคนบอกดีมากเลยช่วยให้ fresh แต่บางทีผมงีบแล้วตื่นมามึนกว่าเดิมอีก
อ๋อ การงีบมีประโยชน์ค่ะ แต่ต้องงีบให้ถูกวิธีนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ถ้างีบสั้นๆ ค่ะ แค่ 20-30 นาที อันนี้จะดีมากช่วยให้ตื่นตัวขึ้น ความจำดีขึ้นด้วย แต่ถ้านานไปแบบว่าชั่วโมงหนึ่งขึ้นไป
เผลอหลับยาว
ใช่ค่ะ อาจจะทำให้เราเข้าสู่ช่วงหลับลึกไปแล้ว พอตื่นขึ้นมาก็จะเกิดอาการ sleep inertia ที่ว่ามึนๆงงๆงัวเงียค่ะ
อ๋อ ที่เรียกว่า sleep inertia นี่เอง
ค่ะ แถมยังไปกวนการนอนตอนกลางคืนของเราอีกด้วยนะคะ
เป็นอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะ งีบเพลินไปหน่อยตื่นมาแย่เลย มาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ท่านอน อันนี้มีผลด้วยเหรอครับ นึกว่าท่าไหนสบายก็นอนท่านั้น
มีผลเหมือนกันค่ะ อย่างถ้านอนหงายนะคะ ก็จะช่วยให้กระดูกสันหลังตรงดีแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับคนนอนกรน
อืม
หรือคนที่มีภาวะหยุดหายใจตอนหลับ เพราะลิ้นมันอาจจะตกไปอุดทางเดินหายใจง่ายขึ้นค่ะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ ส่วนถ้านอนตะแคงโดยเฉพาะตะแคงซ้ายนะคะ อันนี้ค่อนข้างดีเลย ช่วยเรื่องการหายใจ การย่อย ลดกรดไหลย้อน แล้วก็ลดกรนได้ด้วย
ตะแคงซ้ายดีสุด
ค่ะ ส่วนท่าที่ไม่แนะนำที่สุดเลยก็คือท่านอนคว่ำค่ะ
ทำไมครับ
คอปวดหลังได้ค่ะ
โห นี่รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย สรุปแล้วปัจจัยสำคัญของการนอนให้มีคุณภาพจริงๆนี่มีอะไรบ้างครับ แล้วประโยชน์ที่ได้คืออะไรบ้าง
สรุปง่ายๆเลยนะคะ ปัจจัยสำคัญก็คือ 1. ระยะเวลาค่ะ ต้องพออย่างที่บอก 7-9 ชั่วโมง 2. คุณภาพ คือต้องหลับสนิทไม่ตื่นบ่อยๆ
ครับ
3. ความสม่ำเสมอค่ะ เวลาเข้านอนตื่นนอนพยายามให้ตรงเวลา 4. สภาพแวดล้อมต้องดี คือมืดเงียบเย็นสบาย
สำคัญเลยข้อนี้
และ 5. สุขานามัยการนอนที่ดีค่ะ เช่นเลี่ยงกาแฟเลี่ยงออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนอะไรพวกนี้ค่ะ
ส่วนประโยชน์นี่เรียกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนเวลานอนเลยนะครับ ทั้งเรื่องพลังงานในวันถัดไป สมองก็ปลอดโปร่งคิดอะไรได้ดีขึ้น ความจำดีอารมณ์ก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆในระยะยาวคือ ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ ได้เยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ
ค่ะ การนอนเลยไม่ใช่แค่พักผ่อนเฉยๆนะคะ มันเป็นกระบวนการที่ร่างกายสมองใช้ซ่อมแซมฟื้นฟูจัดระเบียบตัวเอง ซึ่งจำเป็นมากๆ การเข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะช่วยให้เราใส่ใจการนอนของเราได้ดีขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตโดยรวมที่ดีขึ้นค่ะ
ครับ ทีนี้ลองคิดตามเรื่องโกรทฮอร์โมนที่บอกว่าหลั่งเยอะสุดตอนเราหลับลึกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานอนไม่พอเรื้อรัง หรือว่าคุณภาพการนอนมันแย่ต่อเนื่อง จนร่างกายไม่ค่อยได้เข้าสู่ช่วงหลับลึกเท่าที่ควรเนี่ย ผลกระทบระยะยาวต่อการซ่อมแซมตัวเองมันอาจจะไปไกลกว่าแค่เรื่องเพลียๆในวันรุ่งขึ้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เรื่องนี้น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับ